สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับในการเล่นท่าใหม่เล่นยังไงให้มันลงเทคนิคเนี้ยผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกท่าเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะฝึกเองก็เลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือฝึกทีละขั้นนั่นเองงงใช่ไหมครับฝึกทีละขั้นเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยครับต้องมาเข้าใจก่อนนะครับว่า skateboard เนี่ย เวลาฝึกท่าต่างๆเนี่ยมันต้องฝึกทีละขั้นอยู่แล้วนะครับทีละนิดเรียกว่าทีละนิดดีกว่านะครับมันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วแบบจะ ollie ปุ๊บก็ ollie ได้เลยนะครับมันต้องค่อยๆฝึกนั่นเองนะครับแล้วฝึกทีละขั้นผมเป็นยังไงมาดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยล่าสุดที่ผมเล่นท่า blunt fakie แบบจับนะครับก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้แบบไปถึงก็ blunt แล้วก็ลงมาเลยนะครับมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมทำขั้นตอนที่มัน เหมือน step ที่2ก่อนที่จะ กระโดดลงมาเลยนะครับนั่นก็คือยื่นขาออกไป นะครับแล้วก็ค่อยกลับมาเหยียบจุดตรงนั้นแหละทำให้ผมเนี่ยมีความกล้าที่จะกระโดดออกมานั่นเองผมเรียกว่าการหาจังหวะละกันนะครับเพราะว่าการที่เราจะฝึกท่าอะไรใหม่สักอย่างเนี่ย เราไม่รู้จังหวะใช่ไหมเราก็เลยกลัวอย่างท่า blunt เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับจะทำยังไงให้มันลงมาได้นะครับผมก็เลยต้องหาจังหวะนะครับแล้วก็เล่นจังหวะนั้นจนกว่าจะชินกับการ ลงนะครับจากนั้นก็ค่อยบวกกันนะครับก็เลยกล้าลงนั่นเองเอาละครับแล้ว ท่าอื่นๆล่ะเราจะไปหาจังหวะยังไงนะครับก็อย่างเช่น ollie นะครับ ollie เนี่ยเราจะกระโดดข้ามของได้อย่างไรเพราะว่าเรากลัวใช่ไหมไม่รู้ว่าเวลาเราข้ามไปเนี่ยเราจะไปเหยียบยังไงเหยียบแล้วมันจะล้มไหมเราก็จะกลัวตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นทำไงก็คือไปทีละขั้นนะครับไปทีละขั้นก็คือเราให้ฝึกข้ามเส้นให้ฝึกแบบง่ายไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยเพิ่มระดับความยากขึ้นนั่นเองอยู่ดีๆเราจะไปโดดข้ามแผ่น skateboard หรือข้ามอะไรที่มันสูงๆเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันค่อนข้างที่จะยากเกินไปนะครับเอาละแล้วท่าอื่นก็เหมือนกันนะครับอย่าง frontside backside อะไรเงี้ยเราก็ฝึกทีละขั้นสมมติ frontside นะครับเราก็หันไป90องศาก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองอันนี้ก็คือการหาจังหวะที่ผมใช้เทคนิคมา ตลอดถ้าใครได้ชมวิดีโอฝึกของผมเนี่ยก็จะเห็นอยู่เป็นประจำนะครับผมใช้อยู่ตลอดแต่อาจจะเพียงว่าต้องสังเกตจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ ไม่กี่วิเองนะครับช่วงที่ผมหาจังหวะอันนี้ผมก็เอาเทคนิคมาบอกกันนะครับทุกคนจะได้เอาไปใช้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ต้องรีบนะครับสำหรับการฝึก skateboard ยิ่งรีบเนี่ยเราก็ยิ่งอันตรายนะครับเสี่ยงต่อการบาดเจ็บนั่นเองนะครับถ้าเราอยากทำได้เนี่ยเราก็ฝึกทีละขั้นทีละตอนนะครับแล้วก็หาจังหวะเพื่อที่จะทำให้มันลงให้ได้นะครับก็ลองไปหากันดูนะครับโอเควันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้กับเทคนิคลับที่ผมใช้มาเป็นประจำแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับยังไงก็เจอกันในวิดีโอหน้านะครับผมก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็จะหา คลิปดีๆแบบนี้ให้ได้ชมแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะบ๊ายบาย เจ้าแมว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  หลับอยู่นะครับเพนกวิน หลับปะไม่หลับ <laughs> บ๊ายบายนะบ๊ายบาย